สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวไก่ชน ทุกท่านครับวันนี้ มานำเสนอ ไก่หนุ่มอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ผมจับขึ้นฝูงมานะครับ ไก่กำลังจะเข้า เอ่อแปดเดือนนะครับเจ็ดเดือนนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเยียชาดำนะครับ สีสันสวยงามนะครับตัวนี้ ครับ หน้าตาหล่อเลยนะครับ งอนก็จะแปลกๆเลยนะครับ สีสันสวยงามครับ ตัวนี้หุ่นดีนะครับกระดูกดี ครับ สีสันสวยงามครับ พี่ๆท่านใดสนใจ ทักสอบถามได้นะครับตัวนี้ครับ สายม้าล่อลำวงนะครับ ตัวนี้ เป็นลูกเยียชาดำนะครับ พอดีกิปปีกหลุดนะครับในฝูงครับเลยจำไม่ได้ว่าเป็นแม่ไหนนะครับ สีสันสวยงามครับ ออกเยียนะครับออกเยียไกลๆนะครับ ครับ